สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงเช้าแบบนี้นะครับผมโอ้โหเมื่อคืนโรนัลโดครับผมแฮตทริกอีกแล้วนะครับผมโอ้โหสนามแทบแตกครับโอลด์แทรฟฟอร์ดแทบแตกครับเมื่อคืนโรนัลโดนะครับอือหือ โรนัลโดเนี่ยขึ้นแท่นยิงประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับอือหือคริสเตียโนโรนัลโดครับแข้งระดับพระกาฬของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแซงโจเซฟไบคานนะครับผมขึ้นแท่นนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับฟุตบอลด้วยจำนวนแปดร้อยเจ็ดประตูโอ้โหยิงไปได้ไงนะครับ แข้งวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ยเพิ่งทำแฮตทริกครับช่วยทัพปีศาจแดงเนี่ยเปิดบ้านเฉือนชนะไก่ได้ท้องครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยสามประตูต่อสองครับเป็นประตูที่สิบแปดที่ยิงให้กับทีมในซีซั่นนี้และเป็นประตูที่แปดร้อยเจ็ดนะครับของเขานะครับตลอดเส้นทางการแข่งที่ผ่านมา โอ้ตั้งแต่เขาเล่นฟุตบอลนี่เขายิงไปแปดร้อยเจ็ดลูกแล้วนะครับ ทำให้เจ้าตัวเนี่ยแซงหน้าตำนานรุ่นทวดนะครับอย่างไบคานเนี่ยศูนย์หน้าชาวออสเตรียนะครับผมที่มีสถิติยืนยันจากทางฟีฟ่าครับว่าเขาเนี่ยได้ยิงไปแค่แปดร้อยห้าประตูนะสำหรับไบคาน จากการลงสนามห้าร้อยสามสิบนัดครับกลายมาเป็นนักเตะที่ยิงประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์แทนก็คือโรนัลโดนะครับ ประตูรวมของโรนัลโดเนี่ยผมจะพูดให้ฟังครับในระดับมืออาชีพนั้นเนี่ยตั้งแต่เขาเล่นฟุตบอลมาเนี่ยให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนครับห้าประตูเรอัลมาดริดครับราชันชุดขาวสี่ร้อยห้าสิบประตูนะครับยูเวนตุสเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งประตูนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกประตูนะครับและอันนี้คือยังไม่รวมในเล่นทีมชาติโปรตุเกสอีกหนึ่งร้อยสิบห้าประตูนะครับจากการลงสนามทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ นัดนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะสำหรับ โรนัลโดนะครับโอ้โหอายุประนามนี้เนี่ยเล่นฟุตบอลไปแล้วพันกว่านัดโอ้โห สุดจัดจริงๆนะครับนั่นคือโรนัลโดนะครับ เป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับโอ้โหสร้างประวัติศาสตร์สร้างสถิติล้นเหลือ ตอนนี้นะครับที่สร้างสถิติไว้สำหรับโรนัลโดนั่นคือ ตาสุดๆครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับ สวัสดีครับ